เข้าขวานระยะเผาขน
มา หัวกะโหลกมาหัวกะโหลกมา มาอย่างนี้เลยลูก โอเคครับไปนู่นแล้ว
อะไรพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มีอะไรกัน
หัวกะโหลกหัวกะโหลกหัวลอยอ่ะ
อ๋อ
หวังว่าพี่โน่จะรู้นะ
ไม่รู้หรอกโดนกินไปแล้ว
ห้องนี้มันตันว่ะ
เราเริ่มใหม่เราเริ่มใหม่กันอีกแล้วเหรอทำไมเราเริ่มใหม่กันบ่อยจังเลย
โอ้ย
เราตายกันบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอตา
โอ้ยใคร โอ้
<laughs> ทำไมของตรงนู้นกระจัดกระจายเฮ้ยมามามามันมามันมา
มา นิ่งไว้ครับผม เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะ ผมก็ลงมันติดอะไรอ่ะ โอ้ยจ้า เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โก
ไอ้ดันไปไหนอะ
เสียงอะไรวะแก๊ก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 แถวนี้วะ
เฮ้ยลูกอันนี้เราเอาไปนู่นเลยได้ปะ ลูกบาศก์อันเนี้ย ใครก็ได้ช่วยถือหน่อยอุ้ยอู้ของดี
พิมพ์อะไรวะ
ไม่มีอะไรไม่รู้
B1
มานี่
เขาบอก B1
ออกมา
อะไร
เอา
อ๋อโน่ พิมพ์อะไรอยู่ไม่รู้
เอาด้วยคืนมาด้วยหนึ่งจึก
นะให้ฉันอ่ะดีแล้วเพราะฉันเลือดเหลือ60
เดี๋ยว เออก็ว่าอยู่ว่ามันเริ่มแรกตาแรกนึงยกยกยก
หรือ
สวยครับ
โอ้โห
รู้อ่ะ
ของฟูจัดเลย 28,000 ไปแล้วอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ของหมด แล้วนี่
Let's go
มันซน
ของโตของโต
อะไรกันเลย
มาออกมาออกมาออกมา ขึ้นรถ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 
ขึ้นรถจ้าด่านแรกชิวๆเลยว่ะ ด่านแรกก็อิ่มๆแล้วเราอ่ะ ยัง
ใจร้อน
ต้องรอขายของก่อน
ใจร้อน
Let's go
Let's go ไม่จริง
ไวจัดไวจั
มีอะไร
อืม
ไปแล้วมารีบไปแล้วมารีบวิ่งไปก่อนเลย
บ้าง อุ้ยแต่เต็ง7 บาทเองถูก
7 บาท
7 บาท
จะรู้อ่ะเอานี่
โอ้ย extra jump
stamina ไปเลย
กระโดด2ชั้นโอ้ย
เอา stamina เข้าไปเอา stamina เข้าไป
บวกเลือดดีกว่าไหม
มีก็ไม่ได้
อัปเกรดเลือดไป 5,000 ไป ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเอ้ยแล้วมาวางอะไรใส่พี่ไอพี่ซื้อของก้อน
ไปแกไอ้แก
เฮ้ยไม่เข้าอ่ะ
อันนี้ละกัน
ปาติก
เฮ้ย แต่พี่ว่าอันนี้น่าเล่นนะ นี่เอออันเนี้ย
คืออะไรอ่ะ ไม่เอาเราไม่ใช้กัน
ปาติก
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
กระโดดใส่ไม่ได้ มันวิ่งกระโดดใส่ยังไง
นี่ไม่ทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ โอ้ย เอาไว้ตัวจับสิ่งของหรือเปล่า
เออ
โอ้ยโอ้ย
เออ
หลัง Let's go ไปดูด่าน2กัน
หลงทาง
หยิบไปคนละหนึ่งคนละหนึ่งได้คนละหนึ่งนะคะคนละหนึ่งนะคะอ้าวคนละหนึ่งแบบใดว่าคุณไม่ได้หยิบ
เฮ้ย
ใครเอ้าทำไมอะหนูทำไมหนูไม่ได้สักกล่องเลยใครหยิบไปสองอันเฉลยมา เฉลยมาเดี๋ยวนี้นะ
ลงทานเดินลงทานของเทว่ะ
เออฉันไม่มี stamina เลย
เอาไปกล่องเดียวเอง
งงมากฉันไม่ได้สักอย่างเลยใครมีสองอันเฉลยมาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่มี stamina ฉันบอกก่อน
โอ้มีอะไรบ้างไหนพูดไปสิ
เลือด 120อันเดียวบวกเลือดอย่างเดียว
จัดการ
แต่ไม่ด้านเดียว
ใครมันเอาไปวะ มันหยิบมา5 อันก็พอดีคนนะทำไมไม่ได้หยิบวะ
มันกระเด็นออกตอนระเบิดหรือเปล่า
จริง หาผู้เล่น
ไม่เมื่อกี้ตอนที่อยู่ตรงไป
ดมมือ ดมมือไม่เจอดมมือไม่เจอ
โอ้ย
ดม
ปาตี
ดมมือ ดมมือไม่เจอ
ปาตี
โอ้โหแล้วติดอยู่ใต้รถนานจัด
คือออกไงมันกิ้งเข้าไปใต้รถคือเห็นอยู่นั่นแหละ
แล้วคือกิ้งอยู่ใต้รถไปเรื่อยๆเหรอ
เออ มันลุกไม่ได้
อ่ะลุก นี่ก็นึกว่าออกมาแล้วเนี่ยนะ
ไปเลย
เอารถมาด้วยไหมล่ะ เฮ้ยรอบนี้มี checkpoint 2จุด
เนี่ย
โอ้พื้นที่ตรงนี้ เจอด่านกว้างอีกแล้ว
นี่ checkpoint เจอแล้ว
งั้นเราก็เอาของไปแถวนี้ก็ได้นี่
นี่เอาไปไว้ที่หน้าห้องเลยเนี่ย
อุ้ยอุ้ย มีเด็กมา
เด็กเด็กเด็ก
ยา
ไม่ได้แดกกูหรอก
อุ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
เอ๊ะ
แย่แล้วไง ตอนนี้เราได้ทำการปล่อยผีออกมาแล้วเอ้ย ผมว่าเราจัดการได้ว่ะ ผมจะเอาดิงทุบหัวเขาว่ะ แต่เด็ก
เลยจอเลยจออุ้ย พี่
เอาไปไหนไว้ตรงนั้นน่ะไปไหนอะ จริงเหรอ
เอ้ย เอ้ย
โอ้มันขึ้นได้นะเว้ยโอ้มันขึ้นได้นะเว้ย
ไม่ได้หรอก มั้ง
พี่โน
ไอ้น้อง
นี่แหละเอาไปก่อนหนึ่งที มาดิ เฮ้ย
เอาไปขายเหรอ
เอาของทุบเลย มา พลาสติกจะเข้าไป
เฮ้ยมาดิมึงมาดิมึงมาดิ
มายิงวันนี้ดิ
มึงมามึงมา มึงนี่มึงมานี่
เฮ้ย
เอาไปไหนอะ
ไป เดี๋ยวไปรอก่อนนะ ว้าว
มาอีเจ๊มึงมาเลยค่ะ เฮ้ยมันกระโดดมันกระโดด
นี่แหละ
นี่เอ้ย
โอ้ย ของพังไปยังอ่ะ
ฟังแล้ว
สงสัยต้องใช้รังนี้แล้ววะ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราวะ
ไม่ได้ยัง
เอานะ
เราปล่อยมันไปเดี๋ยวมันก็เดินไปเรามัน
ไว้ถ้าเกิดเราฆ่าตัวนี้ได้เราสะดวกเลยนะไม่มีใครมาขัดขวางเราได้แล้วนะ
ค่อยๆเลย มีเดี๋ยวมันก็มาอีกไอเด็กเปียด
โอ้ย มีเด็กมาพลาสติกมีของมาทุบใส่หัวปะ
จะเอาอะไรมาทุบมันพี่
เมื่อกี้พี่ใช้ลิงทุบพังไปแล้วเลย ถ้าเกิดใช้ของใหญ่พี่ว่าได้วะเนี่ยชิ้นเนี่ย เนี่ยอันเนี้ย
มันขึ้นนะเว้ยมันขึ้นนะเว้ย อีเจ๊มา
เฮ้ยล่วง พลาสติก
โอ้โห
วิ่งมาทันเปล่า
โอ้โหแม่งมาหากูอีก
มานี่
เจ๊มาอีเจ๊มา
ลากมานี่ เฮ้ยโอ้แย่มันตีโดนกล่องอะดีเขาจะเอาทุบซะหน่อย เฮ้ยล้มหมอล้มหมอ ล้มโอ้ย
เฮ้ยมันขึ้นได้บอกแล้วมันตีถึงมันตีถึง
ไม่ได้ล้มนี่หว่า ผมไม่ได้ล้มนี่หว่า นึกว่าล้มจะจับแบบยกซะหน่อย
เราปล่อยมันไปก็ได้นะไม่งั้นมันก็ไอ้นี่อยู่ดี
นี่เดี๋ยวเราจัดการเองไอ้ผีตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่หรอกเราจะกลายเป็น นักฆ่าผี
มาอีเจ๊อีเจ๊มึงมาเลยมึงมากระโดดให้มากระโดดใส่กูมากระโดดใส่กู
ไปยัง ของมันหนักมากเลยวะ เฮ้ย
เออ
จับทุ่มเลย
เออ
พี่จับมันทุ่มเลยพี่
เออ เออ
โอ้ย
ตีมันเย้ย
เออ
เอาของชนมันเลยพลาสติก
โอ้แล้วผีเด็กมาอีก
ไม่ได้สักบาทเลยกูว่า
ผีเด็กก็มาวะ เฮ้ย
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เราปล่อยมันไปก็ได้นะเว้ย
โต้
เฮ้ย
โต้
ไม่
โต้
โอ้ย เออเราก็
เราจะฆ่ามันสำเร็จไหม
เอ้ย ไม่ได้ฆ่าหรอกไอ้เหี้ย
โอ้ย
แตกอันนั้นอ่ะ
พี่
แตกจริง
เราฝั่งนี้
ไม่อ่ะ
มานี่
เราจะฆ่ามันยังไงเนี่ย
อีนางเปรต หลบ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 ไปไปไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป
ดีครับเดี๋ยวพี่ลุงผีแล้วสวัสดีครับคุณพีมอุ้ยโอ้โอ้
แล้วพอ
เลือดเหลือ30เราจัดการมันยังไงอ่ะมันต้องถือของแล้ววิ่งชนไหม จบกันที
ไปเราไปกันดีกว่า
เรากำลัง
<laughs> มี
ใช่
กลับไป
แต่จะเสียเลือด
ไปกันดีกว่า
Surprise, motherfucker.
กลับไปแล้ว
ว้าว
อย่าลืมเพื่อน
ฆ่าไม่สำเร็จอ่ะ ลุมเลยสนับสนุนผมพยายามฆ่าอยู่ฆ่าไม่ได้ พยายามจะฆ่าผีตัวนี้มันฆ่าไม่ได้จริง
พี่การน่ะพี่การน่ะ
เอา
ช่างมันเถอะ
ผีตัวนั้นนะเราฆ่าไม่ได้หรอกพี่ของเราไม่มี
ช่างมันเถอะเลยพี่การ
เงินยิ่งเราน้อยๆอยู่
ของชิ้นเล็กมาก
วันนี้ก่อนเถอะ
เสียงอะไรมันเขย่า โอ้โห
ไม่มีใครรอพี่การเลย
พี่การเสียเรามา
มีการเสียแล้ว นี่ไง
ยัง
มาแล้วมาแล้ว
ติดอะไรวะ
เฮ้ย
ติดอยู่ตรงนี้มากกว่านี้อีกได้ไหมอ้าวไม่ใช่
พลาสติกแล้วเต็มเบ้าอ่ะให้พี่สองจึงดิ
เอาอะไรมาเต็มพี่
เต็ม
เนี่ยอ่ะ
โอ้โห
หลังมาแล้ว
เพราะเวลาเข้ารถมันจะได้เลือดเพิ่มไง
มาเร็วพี่การมาแล้วมา
ใครจะเอาเลือดมาเต็ม
พอครับผมครับ สวยครับผม
มาแล้ว แม่รอ
ก็
พี่ไปบวกเองพี่ต้องหาเลือดเองนะพี่นะ
ไม่ก็เวลาเข้ารถถ้าเราเลือดเต็มร้อยมันในนี่ไงมันฮิวฟรีไง หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย